สวัสดีค่ะ แฟนทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่อมปลาอ่อมเนื้อปลาล้วน ก็คือแบบไม่มีกระดูกนั่นเองเขาเลาะกระดูกออกนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ก็ไปให้แฟนทีมงานกินเรียบร้อยแล้ว
Okay.
ตอนนี้ก็ลุงคริสก็มีผัดขี้เมาค่ะ แล้วก็ข้าวหมูทอดกระเทียมอ่ะหิวจัดเลยนะคะลุงคริสเดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตกินก่อนนะคะมากินไปด้วยกันค่ะ ผักของป้าเพชซี่นะคะ ก็จะมีมะระจีนค่ะผักกาดขาว อ่าต้นหอม ผักสลัด มะเขือเปราะนะคะ แล้วก็ในนี้ก็ผักเต็มเลย มาค่ะ มากินไปด้วยกัน มีทั้งข้าวเหนียวข้าวข้าวสวยค่ะ แต่อยากซดน้ำ เอาข้าวสวย นี่ลูกโดดป้าเพชรซี่ใส่เพิ่มค่ะ หลังจากให้ทีมงานแล้ว เพราะว่าเห็นทีมงานเขาไม่ค่อยกินเผ็ด ผักแบบเยอะเลยนะ อุ้ยน้ำลายไหล ผักชี มันหอมผักชีลาวค่ะ แล้วก็ใบแมงลักป้าเพชรซี่ก็ตัดจากสวนค่ะ ใบแมงลัก อืม มาค่ะ มากินไปด้วยกัน
Hmm, this is good. But it's chicken, no?
นะ หมู ออเดอร์หมูนุ่นไก่
Oh yeah.
อือฮึ
Oh yeah.
ก็รีบกินค่ะ เพราะตอนนี้เหมือนฟ้าร้องครึ้มมาค่ะ ทำเสร็จก็เลยรีบกินก่อนเลย อืม สั่งเขามานะคะเนี่ย อืม พริกน้ำปลา
This is two boxes, you sure?
One
Oh,
have one more.
ah, good. This I don't need.
อืม เพราะว่าจะทำให้ลุงคิดก็ไม่มีเนื้อ ไม่มี ไม่มีเส้นใหญ่ ก็เลยสั่งน้องไหมเข้ามาส่ง
You think so does I look better?
อืม
A little bit, huh? But not not yet okay.
ที่ถามว่าตาโซดาเหมือนดีขึ้นมา มันก็เพิ่งวันสองวันเองเนาะ
Mm-hmm.
ก็ต้องรอดูอาทิตย์หน้าค่ะ ว่ายาที่คุณหมอให้มามันฆ่าเชื้อราได้ไหม มีแฟนทางบ้านก็แนะนำมาหลายคนค่ะว่า โซดาชอบนอนตรงพื้นก็ทำแอ่งอะไรอย่างเงี้ย เขาเขาก็ไม่อยู่ค่ะ เขาชอบ คือก็เป็นอิสระนะคะ เพราะเราไม่มีรั้วด้วย เขาก็เลยอิสระ บางทีก็อยู่ตรงนี้ พอเย็นๆก็ไปอยู่กับยายอย่างเงี้ยค่ะ ก็แฟนทางบ้านก็แนะนำมาดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย อืม
Yeah, we cannot control her all day.
อือฮึ
Jimmy.
นั่งก็นั่ง <laughs> นั่ง
And
<laughs> ลิ้นห้อยอยู่ตรง นี้
three o'clock afternoon, she think, oh, I hot now, I need to go swimming.
อือ ฮึ
Then she go to some
อืม
pond and go swimming. I not want to take her on the leash all day.
อืม มันคิดจะไม่ชอบมัดโซดาไว้ ตอนเขาเป็นป๊อปปี้อะค่ะ ตอนเป็นหมาเด็กๆอะ เราก็มีรั้วเนาะ เขาก็จะออกไปไหนไม่ค่อยได้อยู่แล้ว เราก็ไม่ค่อยผูกหมาเราไว้อยู่แล้วค่ะ เลี้ยงเขาแบบอิสระอยู่แล้ว แต่ว่า พื้นที่ตอนที่อยู่หัวหินกับเชียงใหม่มันคือมันมันมันเป็นหมู่บ้านเขาจะมีรั้วเขาก็จะจำกัด แต่อันนี้เขาอิสระ แต่อิสระยังไงก็ช่างเขาก็จะไม่ไกลเรา พอเขาเดินเที่ยวเสร็จเขาจะมาอยู่หน้าประตูบ้านเพราะเขารู้ว่าป้ากับลุงอยู่ในบ้าน
Hmm. Pity dogs that are always on the leash or
อื ม
in the box twenty-four hours. I pity them.
คิดบอกสงสารหมาที่ถูกขังใน กรงเล็กๆหรือว่าถูกมัดไว้ทั้งวันทั้งคืน ก็บอกว่าสงสาร รถเหรอ รถใครรถกระบะ เสียงจะดังหน่อย ชวนลุงคิดไป ที่อุบลเขาก็มีสวนสัตว์นะคะ ลุงคิดบอกไม่อยากไปดู สงสาร แต่เด็กๆเขาจะชอบเนาะ Zoo อะ you not want to go zoo because you pity animal
Mm-hmm.
เพราะพระพี่ซี่ชวนอยู่ขี่ผ่านเวลาเข้าเมือง ก็บอกไม่สงสาร เขาบอกว่าเขาอยากจะพาป้าพิซี่ไปดู สวนสัตว์ที่ สวิต อันนั้นก็แบบปล่อยอิสระเลย
Yeah.
เขาจะไม่ขังกรง ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ เคยไปดูไอ้เนี่ยอะไรไนท์บาซ่า
But night are okay. They can, they eat a lot. They can walk around.
อืม ไนท์บาซ่าใช่ค่ะ
They're not in a, they're not in a little box.
ใช่แต่เขามี เขามีเอ่อ เป็นเหล็กนะคะ เหมือนเป็น เป็นสายไฟช็อตนะคะ ให้สัตว์ออกมาไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ เขาเหมือนแบบเป็น เป็นสายเคเบิลแต่ว่าช็อตนะคะ
Mm.
ไปจับไม่ได้เลยนะคะเขาเขาเขียนว่าไฟแรงสูงเลย
I remember the night safari have the giraffe.
อื
You remember?
ม
With the long neck.
อือฮึ
And then they look in the car.
อือฮึ ไนท์ซาฟารีที่เชียงใหม่
Uh-huh.
ตอนนั้นยังไม่ได้ไปอยู่นะคะ ตอนนั้นยังอยู่หัวหินกัน ให้เราไปเที่ยวเชียงใหม่กัน
Mm.
ก็เลยซื้อตั๋วไปเที่ยวไนท์ซาฟารี ยีราฟแบบเดินคอยาวๆเขาเดินมาใกล้ๆรถเราเลย
It's nice. And then you have something to give them.
อืม อื ม
Maybe pat pak, I cannot remember.
อือฮึ
Vanilla.
อือฮึ
Had maybe had size size soda, <laughs> but
ตัวผอมแต่คอยาว
big door. Mm.
เมื่อคืนนี้ค่ะ ประมาณตีสองกว่าๆเกือบตีสาม ฟ้าแบบร้องแบบน่ากลัวมาก เนาะฟ้าร้องแบบอื้อหือแบบดังเลยนะคะ
มันน่ากลัว
ใช่
What?
น่ากลัวก็คือลูกสแก
In the night?
อือฮึ
Oh yeah, yeah.
โซดาก็แบบร้องอยากจะเข้าไปในห้องโซดาก็จะนอนอยู่หน้าห้องเราอะค่ะ ทีเนี้ยเราก็คือไม่อยากให้เข้าไปเพราะเข้าไปแล้วเขาก็ไม่อยากออกอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมาปิดแสงอะค่ะ ฟ้ามันเขาเรียกเลยนะ แวบแวบแวบนะคะอืม
Lightning.
lighting อะค่ะ
Mm-hmm.
โซดาเขาจะไม่ชอบเหมือนเขากลัว ก็เลยมาปิดผ้าม่านเขาถึงนอนได้ค่ะ แต่เสียงฟ้าไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าไอ้แสงแวบแวบแวบมันเหมือนทำให้เขาแสบตาหรือไงไม่รู้ วันนี้ฝนมาค่ะ หนัก น้ำเนี่ยนาเนี่ยเยอะขึ้น แบบเยอะขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ แล้วตอนนี้ก็เหมือนแบบยังครึ้มๆอยู่เห็นไหมคะข้างบนเนี่ย เดี๋ยวป้าเพชซี่เดี๋ยวกินเสร็จป้าเพชซี่ก็จะรีวิวบรรยากาศให้ดูนะคะ มันจะแบบว่าครึ้มๆ ก็ดีค่ะ ตอนนี้น้ำแบบในนาเราแบบเหมือนเยอะขึ้น จากตอนแรกเราก็เป็นห่วง อืมผัก
No. So much puck inside this
อืม
food.
คิดบอกผักในนี้เต็มแล้ว อืม เมื่อวานตอนเย็นๆ ไปเซเว่น ไปเจอหมา นั่งกินไอติมกับลุงคริส ซื้อมาจากเซเว่นเลยค่ะ เขาจะมีที่ให้นั่ง ตรงอำเภอปาเปซี่อยู่อะค่ะ มีแบบใกล้ๆอ่ะ ข้างหน้า นะคะ ก็จะมีที่นั่ง น้องหมาคงจะหิวค่ะ เดินมาแต่หมาเขาก็ แบบปาเปซี่ก็กินอยู่นะคะ ก็นั่งกินกับลุงคริส เดินมานางก็มองหน้าแบบเหมือนตาแบบอ้อนวอน ป้าก็ให้ไอติมไปลุงคริสอย่าไปให้ไอติมลุงคริสก็เลยเดินเข้าไปข้างใน ไปซื้อฮอทดอก
<laughs> How would you give that?
แต่เราไม่ได้ไม่ได้อบร้อนนะคะ เพราะหมาหมากินเย็นได้นะคะ แต่กินร้อนไม่ได้
Item you have to give for Long Chris. A hot dog you give for, for the dog.
คิดบอกอย่าเอาไอติมไปให้หมา
No. ไม่ได้
อืม
Dogs are allergic to ice cream.
อืม หมาบางตัวกินส้มตำนะ
Yeah, sometimes die, but ice cream ไม่ได้
ทำไมแพง
แพ้
เขาบอกว่าหมากินไอติมไม่ได้หมาแพ้ หมาไม่แพ้แล้วค่ะ <laughs> ขี้เหนียวไอติม วันนี้โซดาไปด้วย ตอนแรกโซดาก็นอนอยู่มั้ง พอสักพักก็ให้อ่าไส้กรอกสอง อันที่สอง อันที่สาม โซดาคงจะอ่า ได้กลิ่นไม่รู้อะลุกขึ้นมา เห่าในรถนะคะ โซดาเป็นหมาจุลัสบิดนะคะ ที่อิจฉา เพราะเราเลี้ยงเข้ามาตัวเดียว เขาจะห่วงพ่อแม่ อร่อยไหมยูชิมดีกว่า
Not my style.
อืม มันใช่สไตล์ลุงค่ะ
I like more fish and chips.
ลุงบอกว่าถ้าไปทอด เหมือนเหมือนฝนจะมาหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวป้าเปซี่จะพารีวิวตรงนี้นะคะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ เดี๋ยว เราก็ขอลาตรงนี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าก็ทำให้ดูแล้วนะคะ ลุงคริสก็มีนั่นแหละค่ะ ก็ เดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ป้าเพรชชี่จะรีวิวนี้ให้ดูแล้วก็ไปดูน้ำในนานะคะ
See you tomorrow.
ว่าเยอะขึ้นแค่ไหนนะคะ นี่ดูนะคะ มืดมาเลยนะคะ เราถึงมารีบกินนะคะ มันมืดมาค่ะ ยังไงวันนี้ดูท่าทางแล้วยังไงก็ตกนะคะ ฝนค่ะ เดี๋ยวก็ไปดูนะคะ ตรงนาของเรานะคะ ว่าน้ำเพิ่มมากขึ้นแค่ไหนนะคะ ตอนนี้นะคะ มืดกว่าตอนเมื่อกี้อีกนะคะ ตอนแรกตรงนี้ยังมีแสงอยู่นะคะ แต่ตอนนี้นะคะ โห มืดแล้วนะคะ มืดหมดเลย เนี่ยค่ะ แบบถ้าแดงๆนะคะ ปีที่แล้วเนี่ย ที่ว่าฝนมาไม่หยุด มันจะแดงอะค่ะ อีตรงนั้นแดงเลยนะคะ แดงเหมือนพระอาทิตย์จะขึ้นนะคะ โอ้โห อันนั้นอะฝนมาแน่ค่ะ ป้าเพชรซี่ก็พยายามเรียนรู้ไปนะ พอเรามาอยู่ที่นี่นะ เราต้องดูว่า เออ อันไหนมันจะแบบว่าทำให้เรารู้ว่าฝนจะมาหรือ เพราะเราอยู่กลางทุ่งนาค่ะ เราต้องแบบว่านั่นอากาศหน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะ ฝนหนักนะคะ เมื่อคืนนี้ถือว่าหนักนะคะ ดูค่ะ เนี่ยยังมีน้ำขังแถวนี้อยู่นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะน้ำ น้ำแบบเยอะขึ้นนะคะ เยอะขึ้นกว่าเดิม คือตอนนี้น้ำมีทุกที่เลยนะคะ ตอนแรกมันยังมีเป็นเนินเป็นอะไรอยู่นะคะ ตอนนี้น้ำแบบ มีเต็มไปหมดเลยนะคะ ถ้ามาอีกเย็นนี้นะคะ แล้วก็แรงเหมือนเมื่อคืนนะคะ รับรองนะคะ ต้นข้าวมันก็จะแบบว่ายืดตัวนะคะ เพื่อหนีน้ำนะคะ เป็นธรรมชาติ ต้นข้าวนี่เป็น เป็น เป็น เป็นพืชที่ทนนะคะ ทนแดด ทนแล้ง ทนน้ำ ก็เหมือนก็เป็นอาหารของคนจริงๆค่ะ เขาจะแบบเป็นพืชที่ทนจริงๆค่ะ ไม่จริงๆไม่ตายนะคะ ข้าวเนี่ย ไม่แล้งจริงๆ เขาจะไม่ตายเลยนะคะ แล้วก็ไม่แบบแย่จริงๆ เขาก็จะไม่ ไม่ตายอะ ข้าวเนี่ยค่ะ โอ้แต่งามมากเลยค่ะ ข้าวปาปิซี่งามจริงๆค่ะ งามมากๆเลย เขียวไปหมดเลยค่ะ อ่อนสอนน้ำค่ะ